ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแอมขอยินดีต้อนรับเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูแอมจะมาสอนบทเรียนออนไลน์ในเรื่องของการกล่าวทักทายในภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเราพบปะผู้คนทั่วไปหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆของเรา แน่นอนเราก็ต้องมีการกล่าวทักทายกันก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษการกล่าวทักทายสวัสดีนั้นเราจะพูดว่าอย่างไรบ้าง มีการกล่าวทักทายแบบไหนบ้าง เราไปติดตามเรียนกันพร้อมๆกันเลยค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้า เราจะใช้ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า ถึงเวลาเที่ยง ทวนอีกครั้งนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย เราจะใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงวัน ไปจนถึงเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนค่ำ เราจะใช้ตั้งแต่ช่วงเวลาห้าโมงเย็นจนถึงเวลาเข้านอนนะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ Good evening สวัสดีตอนค่ำ Good night ราตรีสวัสดิ์ เราจะใช้ช่วงเวลาก่อนที่จะเข้านอนนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ Good night ราตรีสวัสดิ์ เรามาดูการทักทายเวลาเจอกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าเวลาเราเจอกัน เราจะพูดคำว่าสวัสดีใช่ไหมคะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า hello hello แปลว่าสวัสดี เป็นคำสุภาพแบบทั่วไป สามารถพูดใช้ได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง หรือว่าบุคคลที่เรารู้จักทั่วๆไปนะคะ เราสามารถกล่าวทักทายเขาเวลาเจอกันได้ว่า hello ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่า hi ที่แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน เราจะใช้กับคนที่สนิทเท่านั้น เช่นเพื่อนกันนะคะ เราก็ใช้คำว่า hi นะคะ ซึ่งแปลว่าสวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาดูการพูดกล่าวลากันบ้างนะคะ อย่างเวลาเราพูดคุยสนทนากันจบแล้ว เราก็จะมีการกล่าวลากันนะคะ คำพูดที่ใช้ในการกล่าวลา คือคำว่า goodbye ซึ่งแปลว่าลาก่อน ทวนอีกครั้งนะคะ goodbye ลาก่อน ค่ะทีนี้เราลองมาฝึกสะกดคำและอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้า สะกดว่า G O O D M O R N I N G Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ทวนอีกครั้งนะคะ G O O D M O R N I N G Good morning สวัสดีตอนเช้า คำต่อมานะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย มาฝึกสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ G O O D A F T E R N O O N Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย ทวนอีกครั้งนะคะ G O O D A F T E R N O O N Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย ต่อมานะคะ Good evening สวัสดีตอนค่ำ สะกดว่า G O O D E V E N I N G Good evening สวัสดีตอนค่ำ ทวนกันอีกครั้งนะคะ G O O D E V E N I N G Good evening สวัสดีตอนค่ำ คำต่อมานะคะ เด็กๆ ได้ฝึกอ่านพร้อมกับครูแอมหรือเปล่าเอ่ย Good night ราตรีสวัสดิ์ เรามาสะกดกันนะคะ G O O D N I G H T Good night ราตรีสวัสดิ์ ทวนกันอีกครั้งนะคะ G O O D N I G H T Good night ราตรีสวัสดิ์ คำต่อมานะคะ Goodbye ลาก่อน สะกดพร้อมๆกันนะคะ G O O D B Y E Goodbye ลาก่อน ขอทวนอีกครั้งนะคะ G O O D B Y E Goodbye ลาก่อน คำทักทายต่อมานะคะ Hello สวัสดี สะกดได้ว่า H E L L O Hello สวัสดี ขอทวนอีกครั้งนะคะ H E L L O Hello สวัสดี คำทักทายอีกคำหนึ่งนะคะ Hi สวัสดี สะกดได้ว่า H I Hi สวัสดี ขอทวนอีกครั้งนะคะ H I Hi สวัสดี ค่ะ ต่อมานะคะ ครูจะขอยกตัวอย่างสถานการณ์ การใช้คำทักทายแบบต่างๆ มาให้ดังนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ Good morning เราจะใช้เวลาตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า ไปจนถึงเวลาเที่ยงนะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย เราจะใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ Good evening สวัสดีตอนค่ำ เราจะใช้ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นจนถึงเวลาเข้านอน Good night ราตรีสวัสดิ์ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเวลาที่เราจะเข้านอนนะคะ ดังตัวอย่างในภาพเลย คือเราจะเข้านอน เราก็คือใช้คำว่า good night ราตรีสวัสดิ์ เหมือนที่เราจะชอบพูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่า good night นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เรามาดูสถานการณ์ต่อมานะคะ ทักทายเวลาเจอกัน อย่างเช่นสถานการณ์นี้นะคะ อยู่ที่ทำงาน เราก็จะใช้ hello ก็จะเป็นคำสุภาพแบบทั่วไป คือใช้ได้กับทุกคน อย่างเช่น ตัวการ์ตูนสองคนนี้คุยกันนะคะ คือ Miss เอ็ม เจ และ Miss Anna ค่ะ เขาก็ทักทายว่า Hello Miss เอ็ม เจ และ Miss เอ็ม เจ ก็ทักทายกลับต่อว่า Hello Miss Anna แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์ต่อมาสำหรับที่ว่าใช้คำว่า Hi นะคะ สถานการณ์นี้นะคะ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็บังเอิญมาเจอกันที่ธนาคารนะคะ เขาก็เลยกล่าวทักทายว่า Hi นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเพื่อนเลย อย่างเช่น Hi Emma นะคะ และ Emma ก็ทักทายตอบกลับไปว่า Hi Jane แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ สำหรับการกล่าวลานะคะ เราก็ใช้คำว่า goodbye หรือ bye bye หรือว่า bye แบบนี้นะคะ ค่ะเด็กๆก็สามารถใช้ได้ทั้ง goodbye หรือว่า bye นะคะ ค่ะทีนี้เรามาทบทวนการกล่าวทักทายและการกล่าวลากันนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้าเราจะใช้เวลาตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนถึงเวลาเที่ยง อย่างเช่นเด็กๆตื่นนอนตอนเช้าแล้ว แล้วยังอยู่บนที่นอน แล้วคุณแม่ก็เข้ามาปลุก เราก็สามารถกล่าว Good morning กับคุณแม่ได้นะคะ หรืออย่างเช่นเด็กๆมาถึงโรงเรียนในตอนเช้า แล้วเจอคุณครู เด็กๆก็สามารถกล่าวคำว่า Good morning teacher ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ คำต่อมานะคะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย เราจะใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงเวลาห้าโมงเย็นนะคะ อย่างเช่นเด็กๆเจอคุณครูอยู่ในโรงอาหารนะคะ เด็กๆก็สามารถกล่าวทักทายว่า Good afternoon teacher ได้นะคะ ช่วงเวลาที่เรารับประทานอาหารกลางวันก็คือช่วงเวลาเที่ยงนะคะ คำต่อมาก็คือ Good evening สวัสดีตอนค่ำ เราจะใช้ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงเวลาเข้านอน อย่างเช่นเด็กๆเลิกเรียน กลับมาถึงบ้านเวลาห้าโมงเย็น แล้วเจอคุณพ่ออยู่ เด็กๆก็สามารถกล่าวทักทายคุณพ่อได้ว่า Good evening นะคะ และคำต่อมา Good night ราตรีสวัสดิ์ เราจะใช้ช่วงเวลาก่อนที่เราจะเข้านอน อย่างเช่นเด็กๆอยู่บนที่นอนกำลังจะเข้านอนแล้ว เด็กๆก็สามารถกล่าวคำว่า Good night กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ส่วนคำต่อมา Hello แปลว่าสวัสดี เราจะใช้ได้กับทุกคนเลย Hello เป็นคำสุภาพทั่วไป Hello เราสามารถใช้ได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ คุณครู ญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะ เด็กๆสามารถกล่าว Hello เป็นการทักทายได้ และคำต่อมาคำว่า Hi ซึ่งแปลว่าสวัสดี Hi คำนี้นะคะเราจะใช้กับเพื่อนที่สนิทเท่านั้นนะคะ ส่วนคำกล่าวลานะคะก็คือคำว่า goodbye ซึ่งแปลว่าลาก่อนนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ได้ทั้ง goodbye หรือ bye bye หรือว่า bye นั่นเองนะคะ เด็กๆก็สามารถนำคำเหล่านี้นะคะไปใช้ในสถานการณ์กล่าวการกล่าวทักทายได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เด็กๆได้พบปะผู้คนนะคะ ก็สามารถนำมาเลือกใช้ให้ถูกกับสถานการณ์นะคะ ค่ะ เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครูแอมก็ขอฝากให้เด็กๆทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็อัปโหลดลงในแพลตฟอร์มของทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งครูแอมก็จะเข้าไปตรวจการบ้านให้นะคะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ครูแอมก็ขอฝากถึงเรื่องการดูแลสุขภาพอนามัยของเด็กๆนะคะ ก็มาล้างมือบ่อยๆ เวลาออกไปข้างนอกก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แต่ดีที่สุดเราก็ไม่ควรออกไปไหนเลยจะดีกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ